สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่ายามสวยๆพี่น้อง แดดแฮงแฮง มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 11 เดือนมีนา 2025 พี่น้อง อยู่ฮั้วอยู่สวนคือเก่า มื้อนี้ก็ได้ กับบรรยากาศแดด แดดได้เลยเหรอ ข้าวโพดเฮาก็กำลังเป็นฝัก ตัวน้อยนี่ก็กำลังขึ้น กำลังขึ้นงามเนาะตัวน้อยนี่ ตัวใหญ่นะกำลังเริ่มเป็นฝัก อันนี้ก็เป็นมัน แต่ละอันก็ใบเริ่มห่อแล้ว ใบสุดมันเริ่มห่อแล้ว มันก็เริ่มเป็นฝักเนาะ เพราะว่าใบมันห่อ มันสิออกดอก น้องก็จูบน้ำใส่ได้ 2-3 มื้อ มันก็สิทนแน่เนาะ จูบน้ำใส่ อันนี้ก็สิเป็นมันอีก ทางนี้ก็ ช่วงนี้ก็ส่วนหลายก็ยังเหลือแต่ข้าวโพดเนาะ กับหมากบวบที่ยัง มัน แล้วก็พริก หมากเล่น ถั่วนี่เริ่มหมดแล้ว พวกผักหอมอิหยังก็เก็บไปหมดแล้ว บวบนี่เป็นตลอด ยังกะหมากใหญ่ หมากดก หมากหนา ได้เก็บก่อนหมู่ตั้งแต่ปลูก จนเฒ่าเดี๋ยวนี้แฮงหลายบวบ พริกก็ได้เก็บคู่มื้อ พริกกับพี่น้องพุ้น ดกขนาดเลยพริกกะพี่น้อง เก็บขายคู่มื้อเลย ผักบุ้งที่หว่านมื้อนั้นก็ออกแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มเขียวแล้ว ปลูกง่ายขนาดเลยผักบุ้งนี่ แช่น้ำคืนหนึ่งเอามาหว่าน เอาเฟืองมาปก 3-4 มื้อก็มาเปิดก็แตกเต็มเลย ใหญ่ไวพร้อม บัดผักหอมนี่ผัดบ่ออกซ้ำนะ กำลังออกพี่น้อง ผักหอมก็ได้ว่าบ่ออกนี่เด้นี่ แตกเต็มเลย อีก 2-3 มื้อจั่งสิมาเปิดเนาะ โอ้ ออกคือกันนี่ นึกว่าสิบ่ออกพี้ เต็มอยู่ อ่ะ ปกไว้ก่อน คิดว่าบ่ออกดอก ตั้งแต่พร้อมกัน ออกซ้าเนาะ ออกซ้ากว่าผักบุ้ง กำลัง อีก 2-3 มื้อจั่งสิมาเปิด หมากถั่วนี่หมดแล้ว คันบ่เป็นใหม่อีก หรือว่าอาจสิหมดชุดเลยก็บ่จัก คันหมากบวบนี่บ่มีหมด หลายไปหน้า หมากกะใหญ่ไปหน้าพู้น นี่ส่ำนี้พอดี พอดีแกง พอดีลวกกิน คันโตนี้มันเริ่มแก่แล้ว มันใหญ่แฮงแล้ว พู้น มีแต่หมากใหญ่ๆ คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็พาเลาะสวน ขอบบุญขอบคุณ อีหยังเอ่ย
ทันได้แก่
ไส โอ้ย มันก็แก่แล้ว
นี่หมากนี่พอดี
ไส ทางนี้มันบ่เห็น มาเบิ่งทางนี้ก่อน
นี่พอดีงาม
บ่แก่บ่เห็น พู้น
อันนี้
โอ้ย มีแต่หมากใหญ่ๆ ใส
ผัดใส่ไข่ค่ะ
เออ คันซั่นน่ะคืออยู่ ใสโตเมื่อกี้นี่นะ โอ้โห ป้า
บ่ทันได้แก่เลยนี่
แม่นบ่
นี่
โต
โตนี้
จนอยากซ้ำฮอดหัว เออ โตนั้นพอดี โอ้ หลายอีหลีทางในนี่เนาะ
โอ้ แม่
เออ ทางเทิงนี่เพิ่น เออ ยังบ่แก่ส่ำนี้ โตนั้นน่าสิแก่แล้ว โอ้ หลายอีหลีพี่น้องพู้น แต่ว่ามีแต่หมากใหญ่ๆ สงสัยเฮ็ดพันธุ์ซุมนี้นะ หมากใหญ่หลายอีหลีเนาะ
นุ่ม
นุ่มแหละ
โอ้ โตนี้
แก่แล้วเฮาว่า
ยังแข็งอยู่เด้
เออ แข็งนั่นแหละ แก่แล้ว เสียงตบดังปุกๆเลย
คักแหละ ใหญ่อีหลี กะป้อมก็มีได๋ เฮาย่างเข้ามา
เออ มันฮ่มเด้ โอ้ หลายอีหลีเนาะเฮ้ยเนาะ พี้ มีแต่หมากใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
ใช่
โอ้ ขอโทษขออภัยพี่น้อง
โตนี้จนแตก
มีแต่หมากใหญ่ๆพู้น นี่พอดี คันส่ำนี่นะ พอดีกิน
นี่ทางเทิงหลังคา
ก็มี
มีแบบนี้
เนี่ย
มีเสย
เทิงหลังคาก็มี
น่ะ หมาก
จนใหญ่แล้วเนาะ ใหญ่ยาวเลยโตนั้น
นี่ มีเสย
หลายอีหลีพี่น้องเอ้ย
โต
หมากสามหมากนี่ย่านฮอดโลอยู่ เผลอๆหมากละโลก็บ่จัก ใหญ่อีหลีหลอ โอ้ หลายอีหลี ยอมรับ ยอมรับว่าหลายอีหลี เบิ่งแน่พู้น ซ่องนี่ก็เบิ่งแน่ ตรงโตนอยู่ โอ้ย หลายหลายหลาย คลิปนี้ก็ขอลาก่อนพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี